โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ นิเทศ กำกับติดตาม ความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ภายใต้การบริหารงานโดย นายวรวุฒิเทียนแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวสิม โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม มีครูจำนวน 18 คน และบุคลากรอื่นจำนวน 3 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 254 คน โดยแบ่งเป็นระดับประถมวัยจำนวน 38 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 151 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 65 คน ซึ่งโรงเรียนได้มีการดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาระยะ 3 ปี คือตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2566 รวมถึงมีการจัดทำแผนการใช้จ่ายประจำปีการศึกษา 2566 ความพร้อมด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนตั้งแต่วันที่ 30 เดือนตุลาคม 2566 เพื่อทำความสะอาด ตัดหญ้า ตกแต่งกิ่งไม้ต้นไม้ ปรับปรุงอาคารสถานที่ให้เป็นระเบียบ สะอาดปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โดยโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมโครงงานคุณธรรมเรื่อง โรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน โดยการแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบ ให้นักเรียนทุกชั้นได้ช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่ทั่วบริเวณโรงเรียน มีการสำรวจอาคารเรียน ห้องเรียนทุกห้อง โต๊ะ เก้าอี้ วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น โดยจัดหาให้ครบถ้วน ห้องปฏิบัติการต่างๆ มีความพร้อมในการใช้งาน สามารถใช้จัดการเรียนการสอนได้ เช่น ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม มีห้องน้ำห้องส้วมจำนวน 3 หลัง โดยเป็นห้องน้ำห้องส้วมที่ได้รับจัดสรรจำนวน 2 หลัง และเป็นห้องน้ำห้องส้วมที่ได้จากการระดมทุนจากชุมชนและภาคส่วนต่างๆจำนวน 1 หลัง และมอบหมายนักเรียนประจำเขตพื้นที่ให้ดูแลรักษาความสะอาดให้พร้อมใช้งานทุกวัน มีการดำเนินการจัดห้องสภานักเรียน ห้องเสมารักษ์ ห้องแนะแนว ห้องสหกรณ์นักเรียน ห้องสมุด ให้มีความเหมาะสมในการทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียน อีกทั้งมีสนามเด็กเล่นอยู่ในบริเวณที่ร่มรื่น เครื่องเล่นมีความหลากหลาย ปลอดภัย และอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ โรงเรียนได้จัดอาหารกลางวันตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์และอาหารเสริมนมให้กับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครบทุกคน โรงเรียนบ้านหนองบัวสิมดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับประถมวัยและปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้สอดคล้องตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 และดำเนินการวิเคราะห์ตัวชี้วัดระหว่างทางและปลายทาง มีการแต่งตั้งครูทำหน้าที่สอนและประจำชั้น ดำเนินการจัดทำตารางเรียนและตารางสอน เพื่อให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำเร็จลุล่วง ทั้งนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนทำประกันชีวิตทุกคน โดยในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนทำประกันชีวิตจำนวน 231 คน ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 90.94 จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ส่งเสริมให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย โดยจัดกิจกรรมตามโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน รวมถึงดูแลเอาใจใส่ภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน โดยการจัดทำโครงงาน โรงเรียนน่าดูน่าอยู่น่าเรียน มีการดำเนินการดังนี้ 1. กิจกรรมเขตพื้นที่รับผิดชอบ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และมีจิตอาสา โดยนักเรียนจะช่วยกันทำความสะอาดเขตพื้นที่รับผิดชอบ ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 8:10 น.ซึ่งมีครูที่ปรึกษาโครงงานและนักเรียนแกนนำโครงงาน แบ่งเขตพื้นที่ให้นักเรียนทั้งโรงเรียนตามความเหมาะสม 2. กิจกรรมธนาคารขยะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักคัดแยกขยะ เพื่อลดปริมาณขยะในโรงเรียน และสามารถสร้างรายได้เสริมจากการขายขยะที่แยกได้ โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม มีนโยบายส่งเสริมกิจกรรมพาน้องกลับมาเรียน2รูปแบบ คือให้นักเรียนเรียนที่บ้านโดยรับใบงานแบบฝึกหัดไปทำที่บ้าน แล้วนำส่งเป็นรายสัปดาห์ หรือส่งต่อนักเรียนเข้าเรียนที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ โดยโรงเรียนได้ทำข้อตกลงกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคำตากล้า โรงเรียนมีการดำเนินการตามนโยบายสถานศึกษาปลอดภัย โรงอาหารมีความสะอาด ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมในการรับประทานอาหาร และมีห้องประถมพยาบาลที่มีความเหมาะสม ยาและเวชภัณฑ์ต่างๆ พร้อมใช้งานและไม่หมดอายุ ด้านนโยบายและจุดเน้นสพท.และกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม มีการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยโรงเรียนบ้านหนองบัวสิม เป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 3 วัตถุประสงค์โครงการเพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน โดยโรงเรียนบ้านหนองบัวสิม เน้นการปลูกฝัง คุณธรรมทุกพื้นที่ ความดีทั้งโรงเรียน จึงน้อมนำศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติดังนี้ 1. วิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โรงเรียนส่งเสริมให้ความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนาโดยการร่วมทำบุญ บำเพ็ญประโยชน์ และเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา อบรมสั่งสอน ปลูกฝังให้มีความจงรักภักดี และยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์ ให้เป็นผู้มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน 2. มีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมความดีในรูปแบบต่างๆ ร่วมกันกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์คือ วินัยดี มีจิตอาสา มารยาทงาม ตามวิถีพอเพียง เคียงคู่ความซื่อสัตย์ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก เพื่อใช้เป็นเป้าหมายในการประเมินผลการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมาย ให้มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง โรงเรียนต้นแบบการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ด้านคุณธรรมนำชีวิต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รวมถึงส่งเสริมการมีอาชีพของนักเรียน โดยจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม และจัดกิจกรรม Start Up Project เพื่อส่งเสริมประสบการณ์ด้านอาชีพให้แก่นักเรียน โดยการนำผลิตภัณฑ์เครื่องนอนที่ชุมชนและนักเรียนผลิตเองมาวางจำหน่าย ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพระหว่างเรียนและในอนาคตต่อได้ 4. จิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดี โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม จัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้มีจิตอาสา ทั้งภายในโรงเรียนและต่อชุมชน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม มีการจัดกิจกรรมที่เสริมสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทั้งกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมจิตอาสา ชุมนุมที่นักเรียนสนใจ จัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดการเรียนรู้รายวิชาหน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย บูรณาการร่วมกับกิจกรรมและการจัดการเรียนรู้รายวิชาอื่นๆ ที่โรงเรียนได้ดำเนินการอยู่แล้ว เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง โครงงานคุณธรรมทั้ง 12 โครงงาน โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมลูกเสือประชาธิปไตย กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ และกิจกรรมประเพณีชุมชน การดำเนินกิจกรรมการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยตามนโยบาย ปี 2566 ปีทองแห่งการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย สพป.สกลนครเขต 3 โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ส่งเสริมให้ครูจัดบรรยากาศชั้นเรียนให้สะอาด มีสีสัน กระตุ้นความสนใจเปิดสมอง และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้จัดกิจกรรมการอ่านและกระตุ้นให้รักการอ่าน โดยการจัดบรรยากาศห้องสมุดให้น่าสนใจ และจัดมุมการอ่านในห้องเรียน โรงเรียนได้สำรวจจำนวนและสภาพโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนในแต่ละห้อง ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ใช้งานได้อย่างปลอดภัย และเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน การจัดรูปแบบของโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียน ให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูจัดบรรยากาศชั้นเรียน จัดป้ายความรู้ ทำสื่อการสอนต่างๆในห้องเรียน ที่สอดคล้องกับเนื้อหาวิชาที่เหมาะสม และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูจัดป้ายนิเทศ จัดป้ายความรู้ และป้ายแสดงผลงานนักเรียนหน้าห้องเรียน โรงเรียนส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้ โดยเน้นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ แบบเชิงรุก หรือ Active Learning โดยเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการลงมือปฏิบัติจริง ครูมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เสริม โดยใช้ 10 Daily Do's อ่านออกเขียนได้ 10 กิจกรรมประจำวัน อ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ฟังและท่องบทคล้องจอง บทเพลง บทอาขยานเป็นประจำ ครูอ่านหนังสือที่น่าสนใจและสนุกสนานให้นักเรียนฟังอย่างน้อย 20 นาที ให้นักเรียนเข้ามุมอ่านหนังสือในห้องเรียนสม่ำเสมอ ใช้บทเพลงและบทกลอนในกิจกรรมการสอนเนื้อหาต่างๆเป็นประจำ ฝึกอ่านสะกดคำและแจกรูปจากชาร์ตอยู่เป็นประจำ คัดไทยและคัดบทคล้องจองสม่ำเสมอ และเล่นเกมเพื่อพัฒนาการอ่าน ฝึกเขียนไทยทุกวันด้วยเทคนิคที่หลากหลาย ฝึกให้เขียนเรื่องเล่าจากภาพสั้นๆ เลือกหนังสือเรียนที่สนุกอ่านง่าย ให้ฝึกอ่านและเขียนอย่างเป็นขั้นตอน โรงเรียนส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ กิจกรรมอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยตามนโยบาย ครูให้นักเรียนทำกิจกรรมตามแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ กิจกรรมอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยเรื่อง ยอดรัก นักอ่าน